อาจารย์
อ่า
นะอาจารย์ต้องเสร็จภายในครึ่งชั่วโมงนะผมจะประกาศผล
เราใช้
<laughs> กดดันนะรอหยอกหยอกอาจารย์ตามสบาย <laughs> นะครับเอาละ หมุนเข้าไป เราสามารถพูดได้นะพี่เอพูดได้ไปเรื่อยๆให้อาจารย์เขาตัดสินไปนะครับ
ตอนนี้นะครับเป็นการตัดสินที่ยากที่สุดแล้วของวันนี้คือโกประเภทเดี่ยวเนี่ย คือเอาง่ายๆคือว่าไม้อะมันฟอร์ม แบบสีไม้ฟอร์มไม้อะ
ครับ
มันเหมือนมันเป็นล็อตเดียวกันเลยเอาง่ายๆอ่ะมันเป็นชุดที่พร้อมประกวดที่สุดจริงๆอ่ะ
ใช่ มันไม่มีเลยอ่ะมันมีพอดีอ่ะ
เออ
เหมือน มีไหมเนี่ยมันหลุดมาอันนึงอะไรนะ
ไม่มี อ๋อมือหัก
สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับหนุ่มเกษตรนะครับ ได้มี โอกาสนะครับ มีเวลาพอดีพอดีเลยนะครับ หลังจากไปขายไม้ที่ ชัยนาทมานะครับ ก็ รีบเอาไม้ไปเก็บที่บ้านแล้วก็วิ่งนะครับ วิ่ง จากชัยนาทมาอ่างทองนะครับ มาวัดม่วง นะครับ เพื่อที่จะมาดูต้นไม้นะครับ ยินข่าวว่าเขาประกวดไม้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูนะครับ ว่ามีไม้ ชนิดไหนบ้างนะครับ ที่เขา จัดการประกวดกันนะครับ นี่ นะครับวัดม่วงนะครับ ผม อยู่อ่างทองนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญใช่ไหมครับ นั่นเดี๋ยวดูเกษตรจะพาไปดูนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผมน้องแหม่ม มีต้นมุงต้นไม้เนาะร่มรื่นเนาะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้มีอะไรบ้างนะครับ อันไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวพาไปดู ร้อนนะครับพี่เพื่อนถ้าไม่มีต้นไม้นะอยู่ไม่ได้นะครับน้องแหม่ม
ใช่
คนไม่มีเลยใช่ไหม
โอ้ยจะโปรโมททึกเหลือเกิน
คนไม่มีเลย
ฮะ
9 กรกฎาคม
มันร้อนแน่เลย
ที่
อากาศร้อนเนาะ
มันร้อนอากาศมันร้อนคนไม่ค่อยออก
มีครับ
หรือว่าตอนเช้า
จากบ้าน
จากรถเลย
คนอาจจะเยอะตอนเช้าก็ได้
ใช่
รถแบบใหญ่กัน
นี่มันเที่ยงบ่ายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูไม้นะครับไม้ที่เขาประกวดกันน่าจะเป็น
มาจากเชียงใหม่ก็ได้ถ้าเอาลงเอาเครนมาด้วย ไม่ต้องยก
อโกนิมานะครับพี่เพื่อน
ใช่รถเป็นรถเลยใช่ไหมแล้วเวลาเราขนเนี่ยก็เอาไม้ใส่
นะครับ
ไม่มีคนแล้วอ่ะ
พาเลทแล้วเอาโฟล์คลิฟต์ยกขึ้นรถ
น่าจะเป็นอโกนิมานะครับประกวด
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเล็กๆลงมาเป็นไงพี่เล็กลงมาก็ใช้คนยก
เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็โชคก็ชั้นนะครับผม เราไปดูว่า
ใช้สี่คนมั่งสามคนมั่ง
สวยขนาดไหนนะครับ
แล้วก็มีทั้ง15 เซนแบบยกคนเดียวเบาๆถึงนี้แล้วกับประเทศนะ
เดี๋ยวหนูจะให้ดู
ของประเทศ
อัน
แม่
ใหญ่
นี้เขาเรียกว่า
ประกวดกันแบบ
เป็น
ใหญ่แล้ว
ทับทิมใช่ไหม
ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
เมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ
ครับผมเป็น แม่สายไหนพี่
เราจะยกเสน่ห์ได้ไหม
ป.1กับป.2เดี๋ยวหนูให้ดูแม่
ครับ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 
ยกใหม่เนี่ย
อันนี้ถาดละหมื่นนะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่
ทันเปล่าไม่รู้
อันนี้ 12,000
มาไม่ทัน
อันนี้10,000เหรอ
11,000
พี่น้องที่อยู่จังหวัดอ่างทองนะครับอยู่จังหวัดอ่างทองก็เชิญชวนนะ
อันนี้ทำไม ถูก กว่าไอตัวนี้
อันนี้จำนวนเขาเยอะกว่า
เชิญชวนนะครับวันที่ 9
เหรอ
แต่ว่าเขา
นะครับ
แต่
ยังไม่มีสี
จะมีงาน
ครับ
ประมาณอีก2 อาทิตย์ถึงจะ
อันนี้จะเป็นด่างขาวชมพูไหม
ครับ
ค่ะด่างม่วงชมพู
ด่างขาว ด่างม่วงชมพูเหรอ
ใช่
ก็ฝากกันด้วย
ที่นี่
อันนี้12,000นะครับ
เป็นเขาเรียกว่าได้เผล
โชคชั้นด่างม่วง
ตอบรับได้ดีมากเลยนะใช่ผมคิดว่านะที่นี่ดีมากเลยนะครับ
ชมพู
ดีกว่าหลายๆที่
ใช่ดีกว่าหลายๆที่อย่างที่เราไปอย่าไปพูดถึงเลย
แต่ตัวนี้จะเป็นถาดละหมื่นนะครับถาดละหมื่น
บางที่เขาก็อาจจะโปรโมทไม่ถึง
ใช่
เพราะว่าอาจจะด้วยติดช่วงเทศกาลติดอะไรต่างนี้
ให้ดูสีที่สวยนะครับโชคชั้นนะครับแอนทูเรียมนะพี่เพื่อนสวยเหมือนกัน
นะครับแต่ที่ดี
แม่ต้นไอ้นั้น
ดีมากเลยเยอะมากเลย
ไหนขอดูแม่หน่อยครับผม
อ๋อแม่เอาเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
ครับ ก็เหยียบนิดนึง
อืม
เกินความคาดหมาย
แบบนี้น่า
นี่ แม่
ถาดละหมื่น
ที่น่าชื่นชม
เพราะว่าผมขาดสั้น
คาดไม่ถึง
ใช่คาดไม่ถึง
แม่ถาดละหมื่นเนาะ
ครับผมนี่เลยทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเหรอ
ทั้งหมดเลยชุดนี้แต่ว่าชุดนี้มันยังไม่กาไอมันยังไม่เข้าซี่ครับ
แต่ว่า อ๋อสียังไม่มา
นี่ไงเม็ดเนี่ยที่พวกเอามาเพาะก้อนแล้วก็มาลองเพาะเรามาลองเพาะ
อืม
พอลองเพาะเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะอันนี้ไง อันนู้นมันไม้เพิ่งได้ใบเดียวแต่อันนี้ต้องใบมันก็มาซี่แหละ
อืม
เดี๋ยวพอมันขึ้นมาพอมันเราออกมากาแดดบ่อยๆปุ๊บมันก็จะเป็นซี่แบบนี้
ครับครับครับ
อ่า
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
แม่ออกชมพู มันคล้ายๆดำชมพูใช่ไหมนะ
ดำแดงชมพูครับ
ดำแดงชมพู
ใครอยากร้องเพลงไหม
อันนี้ถาดละหมื่นอันนี้12,000เนาะ
ครับผม
ไม่เอา
เพราะอันนี้แน่นว่า
อันนี้แน่นกว่า
ครับผม
โอ้แยกได้เยอะนะครับเพื่อนท่านไหนมีทุนนะครับ
ใครอยากร้องเพลงสมัครมาได้เลย
น่าซื้อไป ปลูกนะครับ
ของได้คุณร้อง 5 คำ
มีเบอร์โทรไหมครับผม เบอร์โทรพี่มีไหม
ไม่ตอบ
เบอร์โทรศูนย์
เอาแค่ 5 คำพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ครับ
098
098
ร้องยาวไม่ได้นะ
8899ค่ะ
เอาใหม่
ให้แค่5 คำพอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
098 8899
8899
065ค่ะ
ครับผมโอเคครับผม น่าเก็บเนาะ
ทำอะไรได้ผมเชิญท่านติดงานผมก็เชิญท่านเป็นกรรมการ
แล้วลุงอิงหลังวิ่งกูเจอมาไม่รู้กี่งานแล้วเนี่ย
ลุงอิงเขาไม่เป็นลุงอิงเขาขายไม้รวยแล้ว
อ้าวคนรวยก็ตัดสินไม่ได้ไง
ฮะ
รวยแล้วก็ต้องทำตัดสิน
โอ้ยแค่ลูกอิงพี่นนท์ก็ขายไม้ไปแล้วเท่าไหร่
เออ
เขาไม่จำเป็นต้องเป็นกรรมการแล้วลุงอิงอ่ะแค่พี่นนท์ก็สบายแล้ว
ครับ อืม
ลุงอิงเขาชิวๆยืนกอดอกหล่อเลยไงพอพูด
ดู มอง
ตอนแรกยืนอยู่เฉยๆนะพอพูดกอดอกเลยนี่
ตอนนี้กำลังให้คะแนน นะครับ
หันมามองเขาไอ้สองคนนี้
มาร์กเลยมากเลย
ประกวดโชคเก้าชั้นนะครับผม
ไอ้สองคนนี้เอากูจะเอาเดี๋ยว
เหมือนพระเลยจะเทศมาก
ส่วนนี้ก็จะเป็นอโกนิมา นะครับผมเป็นทรงพุ่มใหญ่ๆนะ สวยๆงั้นเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินนะครับว่า กระถางไหนนะครับ ได้อันดับเท่าไหร่นะครับผมก็ กรรมการนะครับกำลังรวบรวมคะแนนอยู่นะครับผม ทรงสวยๆงั้นนะครับผม เอาแบบคร่าวๆนะครับหนุ่มเกษตรไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับผม เพราะว่าเขายังไม่น่าจะ ยังไม่อนุญาตให้เดินเข้าไปหรือยังไงแล้ว
พี่เปิ้ล
นะครับ สวัสดีครับผม
ไปไหน
สวยมากนะครับ โอ้โห ดูบุตรต้นนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็จะเป็นด่างเหลืองนะครับสวยมากเลย
ตอนนี้ได้ ในใจแล้วคณะกรรมการได้ในใจแล้ว แต่ตอนนี้ จะจัดอันดับอีกทีหนึ่ง นะครับ จะจัดอันดับอีกทีหนึ่ง รางวัลที่1ที่2ที่3และ รางวัลชมเชย ได้แล้วแต่
สรุปว่าประกวด2ชนิดนะครับผม
ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ที่1ที่2ที่ 3นะแต่ว่า
ก็จะเป็นโชคเก้าชั้น แล้วก็3ชนิดนะครับ แล้วก็
มีที่เลือกแล้ว
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
นี่ที่ยกไปนี่คือเอาไปเลือกอีกทีหนึ่ง
แล้วก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะครับแอนทูเรียมนะครับผม
นะไปเลือก เอาไปเลือก แต่เข้ารอบแล้วล่ะ
ส่งเข้าประกวดมี
ใช่ไหมยกเข้าหรือยกออกพี่ชาติอันนี้
3 ชนิดนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็งานน่าจะ
ยกออก ที่ได้รางวัลนะ
มีนะครับ
6ต้น 6ต้นโอเค
อี กพรุ่งนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับผมงานมี2วันนะครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้นะครับผม
จะยก 6ต้นนี้ออกไปนะครับ 6 ต้นนี้คือติดรางวัลแล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่า ต้องเลือกอีกทีนึงนะยกออกไปก่อน6ต้นต้นที่ ตัดสินแล้วออกไปแล้ว6ออกไป6ต้น แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะหมุน เฮ้ยไม่ใช่หมุนนี่จะยกออกไป นะครับไม่ได้แทงหวยไม่ได้ออกหวย นะครับประเภทจันทร์เสน่ห์จันทร์ไม่ด่างนะครับเราจะประกาศผลอันดับแรก นะครับอ๋อยังอยู่อีกครับผมลืมไป อโกนิมาประเภท
ลืมบอก พี่เพื่อนไปนะครับ
พร้อมเดี่ยวนะครับยังไม่ได้ตัดสินนะ
ณตลาดนัดต้นไม้นะครับ ตลาดนัดต้นไม้วัดม่วงนะครับ
ยังไม่ได้ตัดสินนะเนี่ย ผมนึกว่าหมดแล้วนะครับยังอยู่อีก
วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับ
ไอ้ที่ว่า 30กว่าต้นแล้วเลือกเอาแค่ 5 ต้นเนี่ยมันยากขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องมาดู
วันที่ 3นะครับ ถึงวันที่ 4นะครับมิถุนายน 2566 นะครับผม
นะครับเดี๋ยวเรามาดู อันนี้โชว์เขาเรียกว่าโชว์กึ่นละโชว์กึ่นกรรมการละ
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็สวยๆอย่างนี้เลย
นะครับ 5ท่านจะต้องเราก็จะมีการชี้แจงให้นะครับส่วนการตัดสินไปแล้วเสร็จสับจากตรงนี้แล้วนะครับเป็นที่สิ้นสุดนะครับ จะไม่มี การมาอ้างมาไอ้นู่นไอ้นี่นั่นไม่ได้นะครับ
ดูเฉดสีนะครับ
กรรมการถือว่าเป็นหลักเกณฑ์ของ
สวยมาก
การประกวดต้นไม้ครั้งที่1ของวัดม่วงของเรานะครับเป็นหลักเกณฑ์เป็นเกณฑ์ที่เรา ตัดสินนะครับก่อนจะเข้าไปตัดสินนะครับ กรรมการก็ได้ประชุมกันก่อนทุกครั้งนะครับประเภทนี้
เรามาดูกันว่า
ตัดสินมีเกณฑ์อะไรเขาก็จะ ชี้แจงกันนะครับ5 ท่านเขาจะชี้แจงกัน
ต้นไหนนะครับ จะได้อันดับที่ 1 นะครับผม
นะครับว่าอันนี้เกณฑ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นี้นะครับหรือว่าท่านใดอาจจะมี
มาได้ขนาดนี้เนาะ ต้นนี้นะครับผมเปิดไว้ 22,000 นะครับเห็นเจ้าของเขาบอกเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าด่างอะไร
อันนี้ลูกทับทิม
ด่าง ลูกทับทิม
ทับทิมสยาม
นะครับผมให้ดูเฉดสีเนาะ
ทับทิมจันทร์
ลูกทับทิมนะครับ 22,000
นะ
22,000
22,000
22,000ครับผม 22,000มีเบอร์โทรไหมครับ อ่ะบอกได้เลยครับ
นะ
บอกได้เลยครับ
081
081
293
ครับ
9303
ครับผมครับ 22,000นะครับลูกทับทิมเนาะ อ๋อครับครับ ให้ดูสีนะครับ สีที่สวย ใส่แม่พันธุ์ ใส่แม่พันธุ์รอฝักอย่างเดียว รอฝักนะครับ
แก้วเลย
อันนี้มันน่าจะเป็นฝักหรืออะไร
ใบใหม่
รอดใบ ใหม่เนาะ
อ๋ออันนี้ เนี่ยฝักสองฝัก
มันฝักจะมาแล้วนะครับผม
อันนี้ใบเนี่ย
ฝักจะมาแล้วนะครับ
ฝักอันนี้ถ้ามันก็คือเนี่ยสองฝักเลย
อันนี้ใช่อันนี้ฝักมาแล้วนะครับ 22,000ท่านไหนสนใจก็โทรหาป๋าเขาได้เลยครับผม
ที่สองให้เบอร์หนึ่ง ให้เบอร์หนึ่งใครให้เบอร์อะไรแล้วแต่
ตอนนี้กำลังสรุปกันนะครับผมคณะกรรมการนะครับให้คะแนน
ผมให้เบอร์หนึ่ง
ป๋าปุ้ยก็อยู่
ของพี่
นะครับ
พี่ชาก็
คณะกรรมการเครียดแล้วนะครับผม
พี่ชาเบอร์อะไร
<laughs>
ให้เบอร์อะไร
ไม่ใช่เบอร์อะไรล่ะ พี่ต้องเลือกมาด้วยสิ เพราะว่าเรา5 คนเราตัดสินกัน5 คนเราไม่ได้ตัดสิน4
เครียด
คน
<laughs> ในช่วงจังหวะตัดสินใจนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับสวยๆนะครับท่านไหนที่มีโอกาสนะครับผม มีถึงวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็วันที่4นะวันที่4มิถุนายนนะครับ2566นะครับผมก็มีโอกาสก็มานะครับวัดม่วงนะครับวัดม่วงตลาดต้นไม้วัดม่วงนะครับ อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับจังหวัดอุดร อ่างทอง นะครับ มีพ่อค้าแม่ค้านะครับ มา หาไม้สวยๆนะครับ ไม้แบ่งให้กับลูกค้านะครับผมมีไม้ที่สวยเลยนะครับหลากหลายชนิดนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะโชคชั้นด่างอะโกลนิมานะครับผมบุษราคำเสน่ห์จันทร์นะครับหลากหลายชนิดเลยที่สำคัญก็คือพี่ๆเพื่อนจะได้เข้ามาดู อะไรมาดูไม้สวยๆนะครับ ฟอร์มกอสวยๆนะครับแล้วก็จะเป็นพวก แอนโทเรียมนะครับแอนโทเรียมก็คือพวกโชคเก้าชั้นนะครับที่เขานำมาประกวดนะครับ พวกทับทิมสยามหรืออะไรหลากหลายชนิดเลยนะครับหลากหลาย เฉดสี สีที่สวยทั้งนั้นเลยนะครับพี่เพื่อนนะครับมีโอกาสนะครับอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับผมก็เข้ามาได้ เข้ามาดูนะครับวัดม่วงนะครับ อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับผม วันนี้หนุ่มเกษตรก็มีโอกาสแล้วนะครับ เนี่ยจะพาไป ดูแบบสวยๆนะครับอาจจะเข้าได้ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับเพราะเกรงใจนะครับคณะกรรมการก็อนุญาตแล้วแหละแต่ว่าหนุ่มเกษตรก็ไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวให้ดูระยะห่างๆแล้วกัน ประมาณนี้ เนี่ย สวยๆนะครับผม เนี่ยมาสร้างสีสันสร้างบรรยากาศนะครับผมให้วงการไม้ด่างเราในคึกคักเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆช่วงต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับต่างประเทศก็ยัง ให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับไม้ด่างนะครับ น่าจะ แล้วก็ราคานะครับราคาก็ น่าจะดีกว่า ประเทศไทยเรานะครับช่วงนี้ก็ต่างประเทศเขาก็ต้องการนะครับไม้ไทยเรานะครับเอาไป พัฒนานะครับเพราะว่าไม้ประเทศไทยเรานี้เป็นไม้ที่สวยงามแล้วก็การขยายนะครับก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับต่างประเทศเมืองหนาวอย่างเงี้ยนะครับการขยายนะครับอาจจะลำบากนะ ไม้สวยๆก็จะมารวมอยู่เมืองไทยเรานะครับผม ประมาณนี้บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมการตัดสินว่าต้นไหนมันจะได้นะครับ ต้นไหนจะได้แล้วเฉพาะโชคเก้าชั้นก่อนนะครับผมส่วนอโกนิมาพี่อโกนิมาก็ ประกาศผลยังครับว่า
ยังอะฮะยังอันนี้สุดท้ายเลยเพราะว่าจำนวนมันเยอะ
ยังเนาะ อันนี้ก็คือคณะกรรมการใช่ไหมครับ
อันนี้มี เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ไม้เขียวเนาะ
สองประเภท ดำ
ดำ
เอ้ยไม่ใช่เสน่ห์จันทร์ด่างกับไม่ด่างตัดสิน
ด่างก็ไม่ด่างนะครับ ฟอร์มกวนสวยนะครับผม
ส่วนด่าง
ส่วนด่างก็อยู่ฝั่งนั้นด้านในนะครับหนุ่มเสร็จก็ไม่กล้าเข้าไปก็เอาประมาณนี้ก่อนให้พี่เพื่อนได้ดูแบบคร่าวๆกันนะครับผมเดี๋ยวให้ คณะกรรมการนะครับได้ตัดสินก่อนแล้วหนุ่มเกษตรจะพาไปดูว่าต้นไหนนะครับได้อันดับ1อันดับ2อันดับ3นะครับผม คณะกรรมการกำลังปรึกษากันนะครับ
เอาแล้วนะครับตอนนี้คัดเหลือ8แล้ว
เอาประชุมกันเฉยๆหลักเกณฑ์เอา
อ้าวไม่นี่ที่ผมบอกไงจาก30คัดเหลือ15จาก15คัดเหลือ8
เหลือ8
จาก8คัดเหลือ5แล้วถึงจะมาตัดสิน1 2 3
2 3 4 5
นี่นะครับเกณฑ์อย่างนี้
ครับเดี๋ยวเรา
ยกบอลเลย
เดี๋ยวยกออกมาไว้ตรงนี้เลยไหม
เฮ้ยได้เลยเดี๋ยวเขาไปจัดการกันเองนะครับ
มี
ยกอีกแล้ว
สุวรรณภูมิด่างก็มีนะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นงานแล้วเราสองคนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนยกโอ้โหพูดด้วยอะไรด้วยนะขอเชิญไปมาช่วยนะ
ที่ผมบอกกรรมการปวดหัวเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ครับ
ไม้ มันอโกเนี่ย ทรงต้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันที่ผมบอกพี่ปุ๋ยเนี่ย
ครับ
อย่างสตาร์บัคเนี่ยใบกลมแต่ใบเขาจะไม่ค่อยดก แต่อย่างบางต้นใบแหลม
ครับ
บางต้นใบกลมเล็กแต่ดก ทำให้อัตลักษณ์ของไม้เนี่ย มันดูยากเพราะเราประกวดรวม แต่ว่ากรรมการเนี่ยต้องตัดสินต้นที่ของสมบูรณ์ที่สุดของ ใบนั้นของทรงนั้นอย่างเช่นสตาร์บัคต้นนี้คือเป็นสมบูรณ์สุดแล้ว มันมีโอกาสที่จะเอาเข้าได้
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเอามาแบบอุ้ยใบใหญ่สู้ไม่ได้ไม่ใช่นะถ้าเกิดว่าของคุณเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดในรุ่นของคุณแล้ว
ครับ
มันสามารถเอายกติดชนกับไอตัวใบดกได้ทันทีแต่ใบดกสีอาจจะสู้ไม่ได้นี่เป็นไงส่วนใหญ่ไม้ใบดกจะออกโทนเขียว เห็นไหมไม้ใบดกจะออกโทนเขียว และไม้มีสี ใบจะไม่ค่อยดกสังเกตถ้าเกิดมีดกด้วยสีด้วย ก็ได้คะแนน
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าโชคเก้าชั้นด่างอะไรครับ
มันออกชมพู
ว่าต้นนี้สวยต้นนี้สวย
ออกทับทิมออกชมพูประมาณนั้นไหม
จะได้มากกว่า
หมายความว่าไอ้ต้นที่เลี้ยงยากเนี่ย
จะได้เยอะกว่า
เปิดไว้
9,000 บาท
9,000 บาท ถือว่าไม่แพงนะครับท่านใดสนใจก็ มีเบอร์โทรไหมครับขอเบอร์โทรด้วย
ต้นที่เลี้ยง
089
ครับ
919 4369
นะครับเพื่อนๆนะครับอนาคตดี สวยๆนะครับผม แล้วถ้าอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ก็มีหลายราคาอย่างนี้ก็
อย่างขาว
อย่างนี้จริงๆแล้วมันสีชมพูแต่ตรงนี้มัน drop
ไม้เขียวเป็นลูก
เพราะว่ามันร้อนจริงๆแล้วมันจะเป็นสีชมพู
ครับสวย
อันนี้เปิดด้วย6,000
ไอ้ตัวนี้6,000
ต้นนี้
นะครับ
เสมอกันและฟอร์มสี
แล้วก็หลายราคาเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เปิดไว้4,000จริงๆแล้วมันเป็นชมพูแต่นี้มัน drop หมด
ใช่ใช่ใช่ชมพูเลยครับ ยิ่งอากาศ แบบเย็นๆน่ะยิ่งจะสวยใช่ไหมครับ
สวยครับ
ช่วงนี้มันอากาศร้อนมากเนาะ
แต่
นี่ออกม่วงชมพูแล้วนะครับ
ขึ้นมาแต่
สวยมากเลย สวยๆนั้นเลยครับผม
อันนี้ต้นเดียวกัน
อันนี้ก็ต้นเดียวกันเนาะ
ต้นเดียวกัน
อ๋อ
หน่อทั้งนั้น
อ๋อครับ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 ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ได้ความรู้นะครับ
ครับ
เกษตรใช่ไหม
ใช่ครับ ผมแอบมา
ผมจำเสียงได้
ผมแอบมา
จำเสียงได้จำเสียงได้
เนี่ย
ผมดูอยู่
สวยๆนะเอาอันนี้อะไรครับเนี่ยผม
อันนี้เป็น
ถ้าเกิดว่าฟอร์มเท่ากัน
ตาลปัตรไง
ฟอร์มเท่า เลยนะ
ตาลปัด
เปิดไว้ 1,500
กรรมการดูสีก่อน
ครับ
ไม่
ตัวนี้กับสีเต็ม
มันเป็น
ครับ
ชนะ
หน่อไม้หน่อ
แต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อตาลปัด
ตาลปัตรแต่เป็นไม้หน่อ
สีจัดเต็มทั้งคู่
เออ
หาตำหนิครับ
1,500 ใช่ไหมครับ
ครับเปิดไว้ 1,500
หาตำหนิ
ใช่
โอ้ตาลปัดมาพี่เพื่อน
หมายความว่าไอ้ต้นไหนตำหนิ
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีไหม
น้อยกว่า
ไม้
ใช่
ก็ได้ไป
มันมีหน่ออยู่เยอะเลย
ถึงขนาดต้องแหวกดูว่าหน่อขึ้นยังไงเลยอ่ะ
อ๋อนี่ 1,500 เองนะครับพี่เพื่อน
อ๋อ
ต้นนี้หน่อมีอยู่ตรงกลางหน่อ
อ่า ครับ
แล้วประมาณ
รอบข้าง
ต้นนี้
นี้นะครับ
ข้างสี่ด้าน
ก็
ประมาณ
แปดด้านครบไหม
ไม้ต่ำพันนะจริงๆ
แบบไหม
ถึงดูขั้นนั้นครับ
แล้วผมขายตอนนี้อยู่
โอ้โห
นี่คือความละเอียดของกรรมการนะ
800-900 แต่ต้องดูสีดูอะไรออกดู
และไอ้ที่ว่ามันต้นไม่นี่มีไหม
สามารถเอาไปต่อได้เลย
มันเป๊ะถึงขนาดนั้นน่ะต้องดูเชื้อรา
กล้ามสามารถนำไปต่อได้
อ๋อ
ดู
โอ้โหนี่
เจ้าล่ะ
สวยนะครับ
ต้องดูเชื้อราเลยถึงขนาดว่าต้องดูว่าสีใบเนี่ยมีซิดออกไปไหม
สวยใช้ได้หมดเลยพี่เพื่อนนะครับผม
แล้วอย่างเงี้ยแต่แบบตรงหน้าผมเลยผมก็สงสัยนะ
สวยสวยสวยเลี้ยงไม้ ได้สวยมากครับ
ผมไม่เป็นเกี่ยวกรรมการเลยผมสงสัยว่าไอ้อย่าง
เอาทวนเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
089 ครับ
ไม้
ครับ
ต้นเดียวอะเขาเรียกมันประกวดความ
9194369 ครับ
ครับผมโทรหา
เดี่ยวเนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีหน่อ
ป๋าชื่ออะไร
ไพฑูรย์ครับ
นี่เป็นไงพี่
ป๋าไพฑูรย์นะครับผมขอบคุณครับผม
ถ้าเกิดว่ามีหน่อใบไม่กลาง
ครับ
หนุ่มเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน
หนุ่มเกษตร ใต้ฟ้าเดียวกัน
ใต้ฟ้าเดียวกันนะครับวันนี้ก็เอามาถ่ายทำที่การประกวดของวัดม่วงนะครับอ่างทอง
ขอบคุณครับ
ไปลง YouTube ลง YouTube
ของเรา ลงยูทูบใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเดินถามพี่น้องนะครับตามร้านค้าอะไรต่างๆก็ให้ความร่วมมือกันก็ได้นะครับเพราะว่าจะพี่หนุ่มอาจจะซื้อต้นไม้ติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะครับแล้ววันนี้มาถ่ายทำด้วย
เปิดการมองเห็น
เปิดการมองเห็นด้วยนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ปกติเนี่ย
ครับ
ยูทูบเบอร์เนี่ยที่เราเจอบ่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
ยายพิน
เดี๋ยวพินครับ
แลนแลนพาเที่ยว
แลนแล้วก็พี่หนุ่มเกษตรนี่แหละ
พี่หนุ่มเกษตร
ครับ
ครับ
ไปกันทุกงาน
ไปทุกงานครับเพื่อไปโปรโมทนะครับช่วยงานนะครับ
เพราะว่า
ครับ
ต้นไม้ด่างเราเนี่ย
ครับ
จะยืนยั่งยืนอยู่ได้พ่อค้าแม่ค้าไม้ด่างเนี่ยหรือว่า
ใช่
ผู้ประกอบการทำอาชีพไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย
ครับ
จะยืนอยู่ได้ต้องมีกำลังสนับสนุน
ใช่นะครับโซเชียล
จาก โซเชียล
ครับ
จากคนที่ชอบ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนเล่นไม่มีคนดูไม่มีคนสนับสนุนเราก็อยู่กันไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่า
นะครับ
ไปกดไลค์เนี่ยให้เปิดการมองเห็นบางคนเฮ้ยกดไลค์ช่องกดคนกดเยอะคนดูเยอะเป็นล้านเนี่ยคนเขาก็สนใจ
ครับ อ่าครับ ใช่แล้ว
แล้วก็เราก็จะขายของได้
นะครับ ใช่
ใช่ใช่เปิดการมองเห็นไป
เปิดการมองเห็นนะครับ
ให้ทั่วประเทศเขาได้ทั่วโลกนะ
ใช่ครับทั่วโลกจะได้มองเห็นนะครับวันนี้นะครับพี่หนุ่มเกษตรยืนยันแล้วว่าไม่กลับเกาหลี
ใช่ เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าทั่วโลก เพราะว่า YouTube อ่ะเขาพัฒนาแล้วมันสามารถกด
ครับ
sub ได้เลย
ครับ
มันจะมีตุ่มพูดภาษาไทยได้แต่พอ
ซับไปเลย
sub ขึ้นภาษาอังกฤษเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้วครับ
ครับ
เราจะไปอยู่แบบยุคลุงไม่ได้
ลุกไม่ได้นะเอาให้
ไม่ได้
ครับนะครับเดี๋ยวนี้
นี่ กินความเจริญมาแล้ว
ใช่ นะครับ
นะครับเราต้องพัฒนา
ฝากไปด้วยครับฝากพี่หนุ่มเกษตรไปด้วยนะ
ครับ
ฝากด้วยสวด้วยโหวตด้วยนะครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่
เกษตรใต้ฟ้าเดียวกันเกษตรใต้ ฝากพี่หนุ่มไว้นะครับ
เอาฝากพี่หนุ่มด้วย
ครับ
นี่จะวนมาการเมืองอย่างเดียวเลยเนี่ย
กดไปช่องพี่หนุ่มนะเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ
นี่วนมาสวอย่างเดียวเลยเนี่ย
ผมก็พยายามจะหนีแล้วคุณก็ตามมาเรื่อยเลย
แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบนะสวเนี่ย
บรรยากาศ
อะไรอ่ะ
ก็ไม่ใช่เขาชอบเรื่องเนี้ย
คึกคักเหมือนเดิม
อ๋อ นะครับต้นไม้เอาต้นไม้เราดีกว่านะครับสบายใจนะครับการประกวดต้นไม้ วัดม่วง
นะครับผม3 ต้น 100เลยใช่ไหม ถ้าด่างแบบนี้แหละครับ ประมาณเท่าไหร่
3,000 3,500ครับ แล้วแต่
3,000 3,500
ลายแล้วแต่ไซส์
อืม
35
แล้วแต่เกรดความสวยใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับครับครับ
แต่ต้นนี้ก็ต้องเอาไว้ก่อน ยังไม่เปิด
เอาไม่ขายเหรอ
ก็สูงนิดนึงสู้ไหวก็ปล่อย
อันนี้เท่าไหร่เอาเปิดไว้
4,500ครับ
4,500นี่นะครับ
มันเหมือนมัน half อะ
เหมือนมัน half ด้วยเนาะสวยสวยครับ
ถ้าไม่ติดใบถ้าไม่ติดตรงเนี้ยเพราะว่า
มันเพิ่งเป็นเมื่อเช้า
ครับไม่
อืม
มันเพิ่งเป็นเมื่อเช้า
สวนอยู่ที่ไหนครับ
สวนอยู่ผักไห่ลาดน้ำเค็มผักไห่วัดคงสา
ไอวัดคงสาใช่ไหมครับ
ใช่ตำบลลาดน้ำเค็มอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืมทำไม้ทุก ๆ อย่างใช่ไหมครับ ทุก ๆ ชนิดไหม
ก็มีที่ไม่ได้ทำคือบอนไม่ได้ทำแต่ว่าพวกโชคเก้าชั้นพวกอโกนิมามีทำอยู่แล้วก็พวกตระกูลจันทร์ต่างๆมี
ถ้าคนอยู่แถวละแวกใกล้เคียง ถ้าอยากติดต่อไปสวนไปดูที่สวนได้
ได้
ชื่อสวนอะไรนะครับ
สวนสมเจต
สวนสมเจตเบอร์โทรเบอร์ติดต่อ
089
ครับ
088 0287
ขอบคุณครับตามนี้นะครับ ผมถ้าอยาก
จำไม่ได้
061
061 420 440 9262
ครับผม ไม้หลากหลายชนิดใช่ไหมครับ ที่สวนนะไปดูนะครับ ท่านไหนอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับแถวอยุธยาหรือว่าผ่านไปผ่านมานะครับ มีโอกาสก็โทรหาพี่เขาได้เลยนะครับ ไปชมไม้สวยๆนะครับ หลากหลายชนิดแอนทูเรียม หรือว่าอะโกนิมาหรือว่าจะเป็นพวกฟิโลนะครับ หลากหลายชนิดเลยอุ้ยอันนั้นก็สวยนาคราชด่างใช่ไหมกระถางเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้350
350อยู่ที่เกาหลีแพงมากเลย หายาก น่าจะส่งได้
ที่บ้านมีเยอะ
เยอะเหรอ
ไปได้เลยเยอะ
350แล้วขอยกป้า
เอาต้นไม้ออก
เอาดูไซส์หน่อยครับผม
มีแถบดู
เป็นไม้สะสมเป็นไม้มงคลนะพี่เพื่อนโอ้โหเอาไปแขวนโชว์นะครับผม
ของเรามียากขึ้นแล้ว
มีอ๋ออันนี้ก็คือของแถมด้วย
ของแถม
ของแถมของแถมนี่ของแถมนะครับ พี่เพื่อนเอาไปก็เอาไปแขวนแขวนแล้วเดี๋ยวเขาจะได้เลื่อย
ต้องยกไปแขวนให้พี่เขาดูเดี๋ยวมันจะเลื้อยห้อยลงมา
สวย หาดูได้ยากเหมือนกันนะพี่เพื่อนนะครับ
ยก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 ไปแขวน
แบบประมาณนี้นะครับ เขาจะยาวไปเรื่อยนะพี่เนาะ
เขาจะห้อยลงมา
ห้อยสวยนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นตัวด่างนะครับพญานาคราชด่างใช่ไหมนาคราชด่างโอเคครับผมโทรหาพี่เขาได้เลยครับผม
ต้นนี้
กนกลายไทย
ใช่
ใช้คำว่าผม
ต้นเล็กๆเขาเผาไปหมดแล้ว
อ๋อต้นเล็กๆพี่ขายไปเท่าไหร่
นะครับ
150 150
2 3 4 5
ถ้าเขาไปขายต่อเท่าไหร่ประมาณ
8
ไม่ทราบเหมือนกันเนาะแล้วมรดกโลกล่ะครับเท่าไหร่
ตอนนี้เรา
300
ไปดูเลยว่าต้นไหนมีแค่5ต้น ผมบอกเลย เขาบอกครับเข้า
นี่ก็เยอะที่บ้าน
ราคาออกไปสามได้ไหม
เนี่ย เยอะแยะเลยพี่เพื่อนนะครับ ราคาส่งพี่เขาขายราคาส่งด้วยนะครับผม เนี่ยเอาไปต่อได้แน่นอนนะครับ มรดกโลก
เน้นต่อเน้นไปต่อได้
เน้นไปต่อได้นะครับ พวกกระหนกลายไทยอย่างเงี้ยนะครับ ไม้สมบูรณ์มากสวยๆนะครับ พี่เขาเลี้ยงสวยมากเลย แล้วก็ อันนี้อะไรนะ
อัญมณีสาม
อัญมณีสามสีนะครับ ผมราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
150
150
แต่ถ้าเข้าไปดูที่หน้าร้าน
แต่ถ้าเข้าไป หน้าร้านนะครับ ไม่ถึงนะครับติดต่อ
ที่สวนที่สวนที่สวน
ที่สวนนะครับโทรหาพี่เขาได้เลยนะครับผม
มาดูที่สวน
หน้าไม้เขาหลายหลายชนิดมากนะครับ หลายตัวเลย นี่พ่อค้าแม่ค้านะครับ ถ้าเห็นช่องหนุ่มเกษตรนะครับ ผม ท่านไหนที่กำลังมองหาพวกมรดกโลกพวก อัญมณีสามสีพวก ฟิโลไวโอลินทอง ไวโอลินทอง แล้วก็เสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ 100นะครับ100นะครับพี่เพื่อนนะครับท่านไหนสนใจที่จำนวนนะครับจำนวนก็ทักหาพี่เขาได้เลยนะครับ ผมตามเบอร์โทรที่หนุ่มเกษตรให้มานะครับ โอเคนะครับ ให้ดูแบบคร่าวกันนะครับพี่เพื่อน
นะครับก็
หนุ่มเกษตรจะไปเกี่ยวหญ้า
บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมีคนเดินเข้าไปนะครับ เราอนุญาตให้ยูทูบเบอร์นะครับพี่หนุ่มเข้าได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ยูทูบเบอร์
ครับ
เดินเข้าได้นะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าระวังกันนิดนึง
นะครับ ระวังใบ
เนี่ย
ระวังใบนิดนึง
บางทีเดินไปล้มพุบ
นะครับก็ตอนนี้ให้ยูทูบเบอร์นะครับเข้ามาถ่ายเพื่อโปรโมทนะครับโปรโมทงานเราด้วยนะครับ
ถ้าท่านใดชอบพิธีกรพูดสนุกตลกนะครับ
ครับ
เราก็ยินดีรับน้ำแล้วก็ชากาแฟนะครับ
ประมาณนี้
จะคอเลยไปล้อเล่น
เสน่ห์จันทร์นะครับ
พักแข่งเรือ พักแข่งเรือไม่ไหวแน่ขนาดต้นไม้นี่เรายังมันร้อนนะ ผมยังสงสารพวกภาคเรือนะ เขาต้องผัดกันทีละ100 เมตรนะอาจารย์
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับเขามีสี่คนเลยนะสี่คนเลยเพราะ400 เมตรคนละ100 เมตรก็
สวยๆนะครับคอใหญ่
หยุด แต่มันก็หยุดไปก่อน
ๆเลี้ยงให้สวยมากเลย
เอ๊ะอยู่ตรงนี้ก็ ขาดหมดไอติมนะครับแต่ก็หมดนะครับวนไม่ต้องไปไหนอยู่วนแถวนี้
โอเคนะครับหนุ่มเศษคงจะรอไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ผมก็ให้ดูนะครับ ให้ดู ประมาณนี้นะครับ ผมสร้างบรรยากาศในการประกวดนะครับ ผมประกวด พวกไม่ว่าจะเป็นพวกอโกนิมานะครับเสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ จันทร์เขียวจันทร์ดำนะครับ ผมแล้วก็จะเป็น อะไรอีกอะ โชคเก้าชั้นนะครับแอนทูเรียมนะครับผมแล้วก็เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ บุษราคำ จะประมาณนี้ โอเคครับผมเพราะว่าเกษตรต้องกลับไป นะครับ เกี่ยวหญ้าให้ควายก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีใคร ทำให้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ